พระบุตรแสนเมืองเจอใครไม่เจอเจอเจ้าบ้านนี่นะของแท้ภูไทยเราให้มาบอกว่าแปดแปดวีทีสปอร์ตมาดูที่ว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปแล้วเจ้านี้คิวแต่เจอใครหรือเปล่าไม่รู้ระยะทางบอกว่าปวดใจแน่นอนไม่ไม่ถึงไม่ถึงห้าร้อยเมตรสับอัตราเต็มใบพาย
เทพภูไทยครับแปดแปด วี ที สปอร์ต
นิ่งแล้ว
จวนแล้ว เหลือทั้งสองลำเอาละครับกรรมการครับ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับพี่น้องมาดูคู่นี้สิบสองฝีพายเอาละครับบอกว่าเริ่มช้าหน่อยแต่ว่าบอกว่าไอพี่น้องชาวเรือต้องขอบพระคุณช่วยเหลือช่วยเหลือเกื้อกูลกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือไม่ธรรมดาเทพพระบุตรแสนเมืองเจอใครไม่เจอเจอเจ้าบ้านในฝีพายเอาละครับบอกว่าเริ่มช้าหน่อยแต่ว่าบอกว่าไอพี่น้องชาวเรือต้องขอบพระคุณช่วยเหลือช่วยเหลือเกื้อกูลกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือไม่ธรรมดาเทพพระบุตรแสนเมืองเจอใครไม่เจอเจอเจ้าบ้านในนามของเทพผู้ไทยเราให้มาบอกว่าแปดแปดวีทีสปอร์ตมาดูสิว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปแล้วครับเที่ยวนี้จิ๋วแต่เจ๋วเจ๋วหรือเปล่าไม่รู้ระยะทางบอกว่าปวดใจแน่นอนในเมื่อมันไม่ถึงมันไม่ถึงห้าร้อยเมตรสับอัดมาเต็มใบพายเที่ยวนี้หนีกันไม่ออกแล้ว
เอาละครับระยะทางมันไกลหัวใจใครจะใหญ่ก็ตามดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำเทพพระบุตรแสนเมืองไอ้น้องไตเติ้ลเอาละเว้ยเที่ยวนี้ลูกชายสุดรักของอาจารย์คมดูสิว่าทีมงานเทพพระบุตรแสนเมืองล่องน้ำแดงจะพายแรงแซ่ที่เทพผู้ไทยแปดแปดหรือดีในรักจากเขาวงเขาวงลาวากาฬสินธุ์ได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่มาเจอกันเที่ยวนี้บอกว่ามันยากมันยากครับสนามปราบเสียนบอกว่าว่าแล้วขวัญภูไทยขออภัยครับเทพภูไทยแปดแปดวีทีสปอร์ตเริ่มช่วงยาวสาวกระชากมาตีแรงแสงหนีดีแรงแสงนี่แต่ดูไปดูมาล่องน้ำเงินฝั่งคันนี้เทพบุตรแสนเมืองบอกว่าตอนนี้ดูไม่ออกบอกไม่ได้เพราะว่านายหัวนายหัวเริ่มเคาะสู่มาเคาะสู่มาว่าแล้วเทพภูไทยฉีกหนีฉีกหนีแล้วจ้า
หนีไม่ออกแล้วหนีไม่ออกแล้วไล่กอดมาละเทพพระบุตรแสนเมืองกอดมาแบบนี้แบบนี้มีความหมายแล้วครับแสนเมืองแสนเมืองไล่มาผู้ไทยหนีได้ไม่ได้ผู้ไทยหนีได้ไม่ได้จังหวะแบบนี้ก็ไหลกระซวกเข้า
เส้น
เส้นชัย
ไทย
ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับพี่น้อง เต็มที่แล้วครับไอ้หลานชายน้องไตเติ้ล ได้ใจซะเหลือเกิน